สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Raptor เครื่องยนต์ดีเซลที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ และก็ดุดันไม่เกรงใจใคร วันนี้นะครับเรามาพบกับความหล่อของเขาที่จะเสริมความแข็งแกร่งและความดุดันของเขาเพิ่มยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาเสริมอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับผม โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวคันนี้นะครับผม เดี๋ยวมาบอกกันครับว่าคันนี้คือ Raptor 2.0 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวดีเซลที่แรงมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตรีวิวตัวชุดแต่งที่ทำให้เขาดูดุดันเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ตัวนี้เป็นสกรูปนะครับผมนะครับสกรูปตัวนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับตัวรถสีดำเงานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชนหน้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนหน้า Hamer นะครับ เป็นไงครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ รับกับตัวกระจังหน้าของตัว Raptor นะครับ FORD Ford ครับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตรงตำแหน่งของตัวรถเลยนะครับ เซ็นเซอร์มี 6 จุดนะครับตัวนี้จุดที่ 3 นะครับสักก็4 5นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่ 6 นะครับ ตรงตำแหน่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับ ตัวกันชนเหล็ก Hamer ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รับกับตัวของล้อพอดีเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับที่จะต่อไปกันแข้งสีแดงนะครับ เห็นไหมครับกันแท้งสีแดงนี่ยื่นลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ เรามาดู roll bar กันนะครับ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar รุ่น Warrior นะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ เหมาะกับตัวรถมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายทางด้านนู้นนะครับ ยังมีนะครับผมสปอตไลท์ให้นะครับ2ดวง แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยเห็นไหมครับเดี๋ยวมาด้านนี้กันครับออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้รับกับ Raptor มากเลยนะครับ ตัวชิ้นงานของ Hamer ตัวนี้นะครับ รุ่น Warrior นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้มีตะแกรงฉลุนะครับ ชิ้นงานด้านหลังนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้เหมาะกับ Raptor มากนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น roller lift ไฟฟ้าของ Hamer นะครับ รีโมทแยกนะครับ ทางด้านนี้นะครับ มีปุ่มเปิดสวิตช์ของไฟ แล้วก็ปุ่มของตัวใช้ manual ในการกดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดเลยนะครับ กดปุ๊บนะครับ ไฟ LED ด้านในติดนะครับ ตัว roller ไฟฟ้านะครับ ก็ทำการเปิดออกไปนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ขอกดอีกทีหนึ่งนะครับกดด้านนี้นะครับกดตรงนี้ หลังจากที่เรากดนะครับตัว roller ไฟฟ้าก็กลับเข้ามาณตำแหน่งที่ปิดนะครับ โอเคปิดแล้วนะครับปิดฝาท้ายเป็นตัวนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรง นะครับ ด้านท้ายนะครับเห็นนะครับหลังจาก ผมปิดฝาท้ายนะก็จะเห็นนะครับตัวอักษร FORD Ford นะครับตัวนี้เป็นครอบกระบะท้ายนะครับ สวยไหม นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับกันชนท้ายนะครับตัวนี้เป็นกันชนท้ายของ Hamer นะครับอ่ะเดี๋ยวดูโลโก้ก่อนนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นกันชนท้ายตรงรุ่นนะครับแล้วก็มีไฟถอยหลังให้ด้วยเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นไฟถอยหลัง LED นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์นะครับรับกับตัวรถพอดีเลย นะครับ นี่นะเซ็นเซอร์ทั้งหมด6จุดเหมือนกันนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับตัวนี้ มาดูด้านล่างกันนะครับด้านล่างตัวนี้นะครับเป็น ห่วงลากนะครับโอเมก้าสีแดงนะครับตัวนี้อยู่คู่กับ เห็นไหมนะครับตัวลากของ Raptor ยังคงอยู่นะครับตัวนี้ นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงมากนะครับนี่ แข็งแรงดุดัน นะครับ ชุดแต่งทั้งหมดนะครับ ของ Raptor คันนี้นะครับเป็นของ Hamer นะถ้าส่วนมากนะครับแล้วก็ match กับตัวรถเข้ากับตัวรถมากเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจชุดแต่งแบบนี้นะครับไม่ว่าจะลงกับรถรุ่นไหนนะครับผมจัดให้ตรงรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Raptor นะครับหรือเป็น Wildtrak นะครับผมหรือรุ่นต่างๆของ Ford นะครับทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมการรีวิวรถนะครับและรีวิวชุดแต่งของเจ้า Raptor นะครับที่ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้ช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไปก่อนนะครับ